非常的惊喜。
真的哦。
他说怎么会这么细？
那你天气怎么样？你现在跟我说。下雪，你现在没下雪，下雪，这是过跟下雪，
我够了。
要下几度啊？
好好笑。
你好像才三度，
是。
你好像够了。
อืม สวัสดีเพื่อนๆ มาดูเร็ว ฝนตกเป็นหิมะเลยอ่ะ เออ เนี่ยเป็นปุยปุยเลย เป็นปุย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 ปิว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 ลงไปที่ถนน โอ้ my god อากาศมันยังหนาวอยู่เนาะ เออ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ชัดเลย ตรงนี้เยอะเลย ตรงนี้เยอะเลยค่ะ เพื่อนๆ มากันมากัน เออ เมืองไทยน่าจะประมาณเจ็ดโมงเนาะ ตอนนี้ที่ Ueno ฝนตกค่ะพี่น้องขา หน้าต่างบานนี้มันพอจะเปิดได้อยู่ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดู แต่ไม่กล้าออกไปข้างนอก มันหนาว มันหนาว มันเปียก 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 เปียก มันเปียก มันเปียก โอ้ my god เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูข้างล่างเลยดีกว่า นะ นี่เลยมันเป็นปุยปุยปุยแบบนี้นะ แล้วกางร่มนะกางร่มดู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  ดูฝนฝนฝน ฝนหิมะเลยไปไปลุยกัน ไปลุยกัน แมทก็ไม่ได้เอามา เอ๊ะดูสิ ลงมาเป็นปุยปุยเลยดูสิ เหมือนอันนี้เลยอะเหมือนน้ำตก เหมือนน้ำตกเลย เหมือนน้ำตกเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างกัน นะ ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆนะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะว่า เพราะว่ารายงานฝนด้วยแล้วก็ โอ้ตรงนี้ตรงนี้เกือบจะเป็นอันนี้ เกือบจะเป็นก้อนน้ำแข็ง ฝนตกค่ะเพื่อนๆอยู่ที่โรงแรมที่พักที่ Ueno นะคะไป แวบไป อึ๊บขึ้นลิฟต์แล้วก็ลงลิฟต์ไปข้างล่าง นี่
行き先ボタンを押してください。
โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าพาไปดูฝน ฝนเวลามันตกที่นี่เอาลืมออกมา <laughs> เออไม่อยากเปียกเออ ที่ญี่ปุ่นมันเวลามันเอ่อเริ่มอุ่นแล้วอะช่วงนี้มันไม่ได้หนาวแบบติดลบมันก็ยังไม่เกาะมันก่อน Ueno เคยเคยเคยหิมะเกาะอยู่ ดูตามคลิปที่น้องๆทำกันนะ อืมแต่วันนี้ย่ามามีนา มีนามีนาวันที่สิบเท่าไหร่แล้ววันนี้สิบเก้าเนาะ เอ่อที่ Ueno ตรงนี้ประมาณเก้าโมงเก้าโมงกว่าๆเนี่ย เก้าโมงกว่าๆก็ที่เมืองไทยก็ประมาณเจ็ดโมงเนาะตื่นกันหรือยัง อืม วันพุธนี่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 มาแล้วโอ้ยหนาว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  เดี๋ยวพาไปดูนี่หิมะก็จะเกาะตามร่มแล้วโอ้ย snow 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 a little snow นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ หนาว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 นี่ไง เราไปลุยหิมะกันเถอะไป ไป ไปนิดนึงไปนิดนึงไปนิดนึง ว้าวหนาวจริงๆเลยอ่ะ วู้เพื่อนๆดู อย่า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 ไปจับแล้วหิมะเอ้ยเย็นเย็นเย็นหนาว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  ยังไงเพื่อนๆกรุงเทพเป็นไงบ้าง กรุงเทพต่างจังหวัด เอ่อ อะไรนะประเทศไทย นี่ค่ะออกไปรับหิมะมา <laughs> นี่เป็นน้ำแข็งแบบนี้เป็นน้ำแข็งแบบนี้ เป็นน้ำแข็งแบบนี้นี่เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดหิมะเหมือน snowflake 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 we all snowflake ไม่กล้าพาหลานๆออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลั่นละลาไม่สบายคือนี่นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้ นี่ค่ะหลั่นละลาหลั่นละลา หนาวเลยแหละหนาวหนาวหนาวยังไม่ได้เช็คอุณหภูมิเลยเช้านี้น่าจะต่ำมานิดนึงแล้วก็